ก็รู้สึก จะแปรงฟันก็มีสติเข้าไปรู้ล้างหน้าก็รู้สึกตัว ดื่มน้ำก็รู้สึก จับแก้วมาแก้วหล่นแตกก็รู้สึก แก้วแตกใจไม่แตกเรารู้สึกตัวดูแลอยู่ โอ้สบายเลยปัสสาวะอุจจาระอยู่บนเตียงนั่นแหละ แต่ไม่อยู่เปล่าๆนะอยู่กับความรู้สึกตัว สบายเลยจะหยิบจะฉวยก็รู้สึกตรงนั้น สวมเสื้อพับผ้าห่ม โอ้สิ่งเหล่านี้มันบีบคั้นให้เราต้องช่วยตัวเอง ถ้าเราเคลื่อนไหวมากๆเราก็มีความรู้สึกตัวมากๆมันเลยเป็นอิริยาบถที่ต่อเนื่องต่อเนื่องกันได้ตลอดทั้งวัน เมื่อเรา เจริญสติต่อเนื่องกันนานๆเนี่ย สติมันก็มีการวิวัฒน์พัฒนาขึ้นเหมือนกันนะ จากสติธรรมดานะ กลายเป็นมหาสติ มหารู้ ความรู้ตัวมากขึ้น ความหลงลืมตัวมันก็ลดลงไปตามลำดับ มันก็เริ่มเกิดปัญญา ก็เราสติเพื่ออะไร ก็เพื่อให้เกิดปัญญา เจริญสติเพื่อให้เกิดปัญญา เกิดธรรมวิจยะ เป็นปัญญาขั้นต้นๆรู้เห็นรูปเห็นนามไปเอง โอ้เห็นรูปเห็นนาม ถ้าเรามีการเจริญสติเนี่ย ถ้าเห็นรูปเห็นนามถือว่าได้ต้นทางแล้ว ได้หลักได้ต้นทางการเจริญสติแล้ว ถูกทางแล้วเห็นรูปเห็นนาม กายที่เคลื่อนไหว นั่นคือรูป สติเข้าไปรู้สึกเนี่ยมันเป็นนาม เป็นรูปเป็นนามสองอย่างเนี่ย มีความรู้สึกตัวกับมีการเคลื่อนไหว รู้อยู่ข้างในเคลื่อนไหวอยู่ข้างนอกโอ้มันแยกรูปแยกนามโดยธรรมชาติ รูปนามมีอยู่แล้ว แต่ว่ามีเป็นหนึ่งเดียวไม่ได้แยกกัน แต่ถ้ามีความรู้ตัวปั๊บทุกอย่างแยกกันเหมือนกรรมการ ฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินมวยกำลังคุกพันตัวกันอยู่กรรมการเข้ามาแยก แยกออก เหมือนรูปกับนามที่มันพันตัวกันอยู่เป็นหนึ่งเดียวแต่มีความรู้ตัวแทรกปั๊บรูปนามมันแยกได้ ไม่ได้แยกไปไหนนะ อาศัยอยู่ด้วยกันแต่ว่าทำหน้าที่ต่างกัน เห็นไหม ปัญญาขั้นต้นๆนะเห็นรูปเห็นนาม ชีวิตเราเนี่ย มีแต่รูปเป็นนามทั้งนั้นนะ มองอะไรจะเป็นรูปเป็นนาม รูปนามขึ้นสมองไประยะหนึ่ง มันไม่มีตัวเราแล้ว มีแต่รูปแต่นามเนี่ย แต่ว่าอาศัยสมมุติ รูปนามเนี่ยสมมติว่าเป็นตัวเรา เราเป็นคนพิการอันนี้สมมุตินะ เนี่ยเราเป็นชายเราเป็นหญิงนู่นเป็นพระคุณเจ้า อันนั้นเป็นเด็ก อันนั้นเป็นแม่ชี อันนั้นเป็นสัตว์ เป็นบุคคลทุกอย่างเป็นเรื่องของสมมุติทั้งนั้น แต่ความรู้สึกตัวเนี่ยไม่เป็นอะไรนะ ความรู้สึกตัวไม่เป็นอะไรไม่เป็นชายไม่เป็นหญิงไม่เป็นพระไม่เป็นโยมไม่เป็นอะไร นะความรู้ตัวเป็นเพียงแค่สภาวะที่รู้อยู่เฉยๆรู้อยู่เฉยๆเป็นเพียงสภาวะ เป็นอิสระเหนือสมมุติเลยทั้งสิ้นไม่เป็นอะไร ถ้าใครเจริญสติเข้าถึงความรู้สึกตัวได้เนี่ยจะไม่เป็นอะไรนะ ความรู้สึกจะไม่เป็นอะไร ชีวิตจะเหลือแค่หนึ่งเดียว ชีวิตหนึ่งเดียวคือรู้อยู่เฉยๆ ถ้าใครปฏิบัติอย่างนี้ก็ต้องเห็นอย่างนี้ เพราะว่าธรรมะแท้เนี่ยต้องรู้ต้องเห็นในสิ่งเดียวกัน เห็นรูปเห็นนาม เห็นทุกข์ของรูปเห็นทุกข์ของนาม เออ รูปนามเนี่ยไม่แสดงอะไรแสดงทุกข์อย่างเดียวเป็นอาชีพของเขา ทุกข์ของรูปทุกข์ของนามเนี่ย มากมายทุกข์ของรูปเนี่ยก็มีมาก นะ เช่นความเมื่อย ความปวด เนี่ยความร้อนเห็นไหมจะทำเนี่ยพักเนี่ยรูปเป็นทุกข์นะ ไม่ใช่เราเป็นทุกข์นะ ที่เราพักเนี่ยมันร้อน ที่ขยับตัวเนี่ยอ๋อมันเมื่อยเอารูปมันเมื่อยรูปมันปวดมันไม่ใช่เรา หิว กระหายน้ำ หายใจเข้า หายใจออก อันนี้รูปมันแก้ทุกข์ในตัวทั้งนั้น การขับถ่ายการกระพริบตา การกระพริบตานี่เป็นทุกข์ของรูปนะรูปมันแก้ทุกข์ เรานั่งตาโตอย่างเดียวไม่ได้หรอกมันเครียด มันต้องกระพริบตาคลายเครียด มันไม่ใช่เรานะเป็นเรื่องของรูป โอ้เราเลยต้องช่วยแก้ไขทั้งวันเลย มันต้องแก้ไขต้องคลายต้อง เปลี่ยนอิริยาบถต้องหายใจต้องต้องต้องชีวิตเลยต้องทำทำกับรูปไม่ใช่ทำกับเรา ผมเองนี่ เกิดประสบอุบัติเหตุ กระโดดน้ำลงไป ศีรษะในกระแทกถึงพื้นก้นสระเลย ทำให้กระดูกต้นคอข้อที่ห้าเนี่ยหัก กระดูกข้อที่ห้านี่หัก ระบบต่างๆในร่างกายเนี่ยทำงานไม่ปกติ ยังทำงานอยู่แต่ไม่ปกติ เพราะว่ากระดูกระดับห้าเนี่ยควบคุมระบบต่างๆของร่างกาย เกือบทุกระบบเลย ระบบกล้ามเนื้อเนี่ยผมนี่มีคนที่มีกล้ามเนื้อลีบเล็ก พัฒนาไม่ค่อยขึ้น การเคลื่อนไหวก็มีได้น้อย ผมเคลื่อนไหวเฉพาะศีรษะกับหัวไหล่เท่านั้น ส่วนล่างเนี่ย เคลื่อนไหวเองไม่ได้เลย เนี่ย ต้องมีคนช่วยเหลือในเวลา จะไปไหนมาไหนเนี่ย เนี่ยระบบระบบการไหลเวียนโลหิตเนี่ยก็ไม่ค่อยดีนะเนี่ยนั่งนานๆเนี่ยเท้าผมจะบวม คือเลือดมันไหลลงแล้วมันไม่ค่อยจะไหลขึ้นง่ายๆพอนอนอยู่เนี่ยเวลาลุกขึ้นนั่งเนี่ยมันจะหน้ามืดใหม่ๆจะหน้ามืดเพราะเลือดไม่ไปเลี้ยงสมอง จะหน้ามืดความดันต่ำ <laughs> ไปตรวจที่โรงพยาบาลหมอบอกนี่ความดันต่ำอยู่ได้อย่างไรต่ำขนาดนี้ จะอยู่ได้ ระบบการไหลเวียนโลหิตก็ไม่ดี ระบบขับถ่ายก็ไม่ปกติ นะ ต้องมีคนช่วยสวนยามีคนช่วยถ่ายให้ อุจจาระนะปัสสาวะนี่ก็ควบคุมไม่ได้ สภาพของระบบขับถ่ายก็เสียไป ระบบย่อยอาหารก็ไม่ดีทานอาหารทานอาหารอ่อนๆพวกนี้เนื้อสัตว์พวกแข็งๆในทานแล้วมันย่อยไม่ได้ จะมีอาการท้องอืดจุกเสียดแน่นตลอดเวลา เนี่ยหลายระบบเลย ระบบหายใจ ผมนี่หายใจไม่เป็นปกตินะ หายใจไม่ค่อยอิ่ม เหมือนคนที่ใส่เสื้อเกราะอยู่เรื่อยๆมันเหมือนคนที่รัดถูกรัดตลอดทั้งวันทั้งคืน ปอดไม่ค่อยขยายกำลังอัดไม่ค่อยดี เคยเจริญสติแบบอานาปานสติ ตามดูลมหายใจ หายใจเข้า รู้สึก หายใจออกรู้สึก นอนดูลมหายใจเข้าใจออกเนี่ย พอลมหายใจก็มีการเคลื่อนไหวเหมือนกัน เอาตัวนั้นมาเป็นอารมณ์กรรมฐานได้ มันเป็นกายเหมือนกันลมหายใจเนี่ยกายลม ขั้นแรกๆก็ดูลมเข้าลมออกขั้นต่อมา ตามลม พอหายใจเข้าตามลมไป ลมมันไปไม่ถึงท้องการทำมันมาแค่หน้าอกไงมันหายไปเลย โอ้หายใจไม่ทั่วท้อง ไม่แค่หน้าอกเนี่ย พอหายใจออกแทนที่จะออกทางจมูกออกทางปาก ลมมันสั้นเหมือนคนจะสิ้นลมกันนะ หายใจได้สั้นๆหายใจไม่อิ่ม กำลังอัดของปอดไม่ค่อยดี ผมจะหายใจทางปากก็มากกว่า พูดไปก็หายใจไป หายใจทางปาก เนี่ยโรคหายใจเนี่ยเสียไปหมดเลยโดยเฉพาะร่างกายส่วนล่างเนี่ย ผิวหนังเนี่ย เซลล์ที่รับความรู้สึกเนี่ยก็จะเสียไป เอาเข็มแทงก็ไม่เจ็บ เจอของร้อนก็ไม่รู้สึกเจอของเย็นก็ไม่รู้สึก ยุงกัดมดต่อย ตะขาบต่อย ไม่รู้สึก อันตรายนะ ถ้าไม่รู้สึกเนี่ย ผมเองเนี่ยเวลานอนนิ่งๆเนี่ย เราไม่รู้สึกแล้วว่าตัวเรานอนเนี่ย รู้สึกอยู่แต่ว่า